上杉と共に進めよ。新入りはやめてください。
基地へようこそ。
สวัสดีครับกับคนอีกครั้งใน Creepy Monday ครับอยู่กับผมเช่นเคย Mr. Goob นะครับผม แล้วก็ต่อกันกับคลิปที่แล้วกันดีกว่านะครับ ในด่าน2เนี่ยเราก็จะไป ที่ไหนกันเนี่ยเทนโซจิงโกะนะครับ ลุยกัน ผมขออนุญาตไม่แปลเนื้อเรื่องนะ ผมกลัวแปลไม่ตรงแล้วแบบ
長篠での直政。
เดี๋ยวมันจะ
最善を尽くす。
ทำให้
それだけだ。
คนที่เป็นแฟนในซีรีส์นี้รู้สึกแย่นะครับ ก็เดี๋ยวเข้าไปดูในนี่ครับโหมด shop เปิดขึ้นมาใหม่นะเราลองไปช้อปปิ้งกันดูว่ามีอะไรให้เราช็อปบ้างนะครับ
いらっしゃいませ。
สามารถซื้อหนังสือนะครับ แล้วก็เรียน skill ได้อ๋อเรียน skill ได้ด้วยนะ เราเรียนให้ใครดีเอ่ย ให้น้องนาโอะจังดีกว่านะครับ นี่มี <coughs> ตอนที่เราเดินเนี่ยจะเพิ่ม เกจของ Spirit Gauge ได้นะครับ อัพเข้าไป เลเวล10 ต้องการเลเวล10นะครับ สีนี้ยังเรียนไม่ได้ สามารถขี่ม้า นี้เป็น skill เพิ่มความสามารถในการขี่ม้านะครับ เพิ่มระยะเวลา ในโหมดบ้าคลั่ง ส่วนใหญ่แล้วจะเป็นไอ้นี่ทั้งนั้นเลยนะครับ แบบเพิ่มความพลิ้วไหวนะครับ ตอนนี้เนี่ยอัพไม่ได้แล้ว หนังสือเราหมดแล้วนะครับ ก็มีอัปเกรด weapon ด้วย อ๋อ นี่นะ เข้าไปดูตัว พระเอกเราก่อน มีอาวุธมีธาตุด้วยนะครับ ใส่ธาตุอะไรให้มันดี ธาตุไฟแล้วกัน ปึ๊บ โอเค ก็นาโอจัง โอ้รองเท้านาโอจังเพียบเลยนะครับ ไม่เอาวิ่งเร็วดีกว่า speed เพิ่มขึ้น อัปเกรดด้วย อัปเกรดด้วย โอ้ทำให้โจมตีแรงขึ้นนะครับ โอเค พร้อมจะลุยแล้ว ไปลุยกันเลยดีกว่า
ありがとうございました。
นาโอจัง
さあ行こう、親子一緒に。
<coughs> ตอนนี้เนี่ยผมยังจำชื่อไม่ค่อยได้เลยนะครับ
どうした新入り。自分が皆から敬遠されておると知って寂しいか。
寂しいとか、くだらない。俺はいつも徳川のことしか考えてい、忠勝様、いつからなんですか。徳川の将が皆傷を恐れ弱くなっ、三方ヶ原の戦いでは皆果敢に戦ったと聞いています。
皆も三方ヶ原を経験しておらぬ新入りに言われたくはなかろうな。あの地獄を経験したからこそ皆慎重になった。そして団結するようになったのだ。独りよがりの突出が引き起こすは悲劇。
あなたも回りくどいですね。だったら、俺以上に働いてください。俺、無傷ばかり誇ってないで、名誉の傷の一つや二つ、作ってください。
笑止。拙者が目指すはただ勝利のみ。
<laughs>
傷を作るために戦をしているわけではない。
ฮอนดะนี่ก็อารมณ์ประมาณว่าบอกว่าฉันสามารถชนะศึกนี้ได้โดยไม่ต้อง
存分に死地に取り組め、新入り。
มีบาดแผลแม้แต่นิดเดียวเลยนะครับ คือท่านพี่ลูกพี่แกจะเทพมากเลยนะครับ
その傷。
มาแข่งกันดีกว่าไหมว่าใครฆ่าได้เยอะกันปะเทอ ภารกิจเริ่มขึ้นแล้วนะครับเงื่อนไขในการชนะก็คือจัดการโฮโจและซานา ดะนะครับ ก็คือที่เป็นรูปมงกุฎ2อันในแผนที่นะครับ คือโฮโจและซานาดะ ห้ามให้พวกแม่ทัพของเราทั้งหลายเนี่ยพ่ายแพ้นั่นเองไป ไม่มีอะไรมากนะครับ ไปลุยอัดกันไปเรื่อยๆ วิวด่านนี้นี่มีน้ำลำธารนะครับ สวยงามมาก แต่ทำไมเราไม่ได้วิ่งเข้าไปในปราสาทสักทีเลยนะครับ ไม่รู้ว่าด่านนี้จะได้เข้าไปบ้างหรือเปล่า เราสามารถตั้งค่า ให้กับ เรียกว่าอะไรล่ะ ผู้ช่วยเราได้เลยนะครับ เดี๋ยวลองไปกดดูดีกว่า
信長
นี่เลือกได้นะครับว่าจะให้ เป็นอิสระคือ ต่อสู้ยังไงก็ได้ หรือว่าให้รออยู่ตรงจุดนั้น
やり遂げます。
หรือว่าให้ตาม โปรเทคนี่ จะมาอยู่ใกล้ๆเรานะครับ เอาไงดี เราแยกกันดีกว่า
様の給料は渡さぬ。
จะได้ จบ
英雄上杉と協力し、
เพราะค่ายพวกถือธงก่อน
北条真田を駆逐せん。
โอ้เย่ ตอนนี้เราคอมโบเราเพิ่มขึ้นนะครับ เราจะมีท่าใหม่ๆโผล่มาเรื่อยๆ
織田信長の死。
ยิ่งเลเวลเยอะก็จะยิ่งคอมโบเยอะนั่นเองนะครับ เกมนี้
こへ戦っている。俺も徳川のため最善を尽くす。徳川軍の方々、これよりは一致団結し、次の悪狙いを追い払いましょうぞ。家康様と上杉景勝、
ว้าว อ๋อ
どちらも守る意識、
ไม่มีอะไรมากนะครับฟันเข้าไป เย้
必ず成し遂げてみせる。
เชโชเชโชเชนะครับ ตรงใกล้ๆนี่ม
敵将討ち取っ
ี สัญลักษณ์ เครื่องหมายตกใจให้เราไปจัดการนะครับ น่าจะเป็น เงื่อนไขในการ
徳川と上杉が相手がよ。
ทำภารกิจ หนึ่งอันในแมปนี้นะครับ
正行、
นี่ไงโฮโจ
てめえのずる賢い戦には
แต่ว่า
期待してるぜ。
ไม่ใช่แม่ทัพครับ แม่ทัพนี่ก็ชื่อโฮโจเหมือนกัน
真田の軍略、両方一層すよ。
คนญี่ปุ่นเนี่ยเขาจะซีเรียสเรื่องตระกูลกันมากเลยนะครับ
敵は北条と
เขาจะให้เกียรติกันโดยเรียกชื่อตระกูล
侮れん。
敵将討ち取った。開門。
โอ้แต่บางทีผมก็ไม่ค่อยเข้าใจนะครับ ว่าทำ
上杉と共に進めよ。
บางคนนี่ก็เอาชื่อตระกูลขึ้นก่อน บางคนก็เอาชื่อตระกูลขึ้นทีหลัง
西へ分かれたか。
ไม่ค่อยเข้าใจเหมือนกันว่าทำไมเป็นอย่างนั้น
ツツジヶ崎館で迎え撃て。
あれ式のため
เราไปเล่นนาโอจังดีกว่านะเดี๋ยวนาโอจังจะน้อยใจ
俺一人で十分。譜代の方々の力は借りません。
อ้าวยืนอยู่ใกล้กันเลยนี่นะ โอเค ภารกิจใหม่ให้วิ่งลงไปข้างล่าง เงื่อนไขใหม่นะครับ เฮ้ย แม่ทัพ มัตสึดะ
新入りの手並み拝見させてもらう。
あの
อ๋อ ตายด้วยท่านี้ซะ
味方と連携ができている。
ง่ามขาพิฆาต
徳川を崩す糸口を見つけたぞ。
เรามีพวกถือธงนะครับ
味方の新規城が敵に狙われておる。
จัดการมันก่อนเลย
早めに排除せねば。
แล้วพวกนี้ก็จะป๊อตกันนะครับพอจัดการพวกถือธงได้
本当の民連れてきたぞ。
นั่งเงาะ
信濃の敵陣にまで手を回しておったとは。
บอกว่าให้ไปจัดการพวก กองทัพของ
相模の志士
ไอ้พันธมิตรของโฮโจให้เร็วที่สุดนะครับ
氏康公、未だ衰え。
4 คนเลย คนแรกนะครับ
信玄公の巨漢、
<coughs> ตูม
ツツジが咲き館。
ไม่ตาย ไม่ตาย
まさか雑兵どもに踏み荒らされようとは。
ล่วงไปหนึ่งนะครับ ไอ้ตัวกัปตันนี่ไม่น่าใช่นะครับ แล้ว อ๋อ ตอนแรกคิดว่าต้องเดินอ้อมซะอีก นี่ไง ตอนนี้มี1 target นะครับ
戦っている母上、迷いがなく全力だ。あの勇敢な背中にいつも励まされた。
โอ้
トーマさん、
รู้แล้วรู้จักแล้วเล็กโหมด
大丈夫？忠勝さんの言うことをよく聞いて戦って
ก็คือโหมดบ้าคลั่งนั่นเองนะครับพวกนี้มันกำลังไอ้นี่อยู่นะครับได้บัฟจาก
もう俺は子供ではありません。
คนโบกธง
自分で考え働いて家康様に尽くします。
ถ้าเกิดเรา ก็เลยแบบเพิ่มเหิมกว่าปกตินะครับต้องไปจัดการตัวโบกธงนั่นก่อน
反抗期って感じでいいです。もっと強く拒んで。
ล่วงไป โอ้
キラキラした目で見るの
เราควรจะฆ่าแม่ทัพทุกตัวนะครับเพราะว่าดูเหมือนว่าได้นี่ด้วย
やめてもらえますか、母上。
敵将、討ち取ったり。
คัมภีร์ไว้อัพสกิล
直政、大丈夫かな。ちょっと気負ってるみたいだけど。
ได้อีกแล้ว ประตูไหนอ่ะประตูทางเข้าอยู่ไหนอ่ะหาไม่เจอ
自力で何とかしてみせる。
ตายแล้วประตูอยู่ไหน ผิดทางผิดทางโหโนมาตะไปไกลแล้ว
母上、無茶をしないでください。
สนุกกันไม่เรียกเลยโอ้ยโหมีคอมโบท่าไม้ตายกันแล้วนะครับ สงสัยว่าต้องมายืนอยู่ใกล้ๆกันได้ใช้คอมโบท่าไม้ตายกัน แล้ว โอ้โหบอสไปอยู่ตรงนู้นแล้วนะครับ คอมโบเพื่ออะไร เฮ้ยตัวนี้ถือพัดครับไม่ใช่พัดเลย เป็นดาบนะครับแต่งตัวนี่ได้ ผิดเหล่าผิดกอมากเลยนะครับ
貴様ら程度で俺に傷一つ残せない。
เงินมาซื้อของ เหลืออีกหนึ่งตัวนะครับ พวกพันธมิตรของโฮโจ เราจัดการหมด อ๋อถ้าเกิดเราทำพวกภารกิจที่มันขึ้นมาให้เราทำด้านล่างได้สำเร็จนะครับเราจะได้โบนัส เงินเวลาจบด่านนั่นเอง จัดการให้คนถือธงก่อนโอเคพลังใจมันหมดแล้ว อ๋อนี่ก็โฮโจนี่ คนสุดท้ายนะครับพันธมิตรโฮโจ จะมีภารกิจอะไรให้เราทำต่อไหมเอ่ย
母上、心配せずとも大丈夫です。
เมื่อกี้ได้อาวุธมาด้วยนะครับ
うん。でも、
ไปไล่ตบพวกถือธงก่อน
無茶はしないで、ノーマさん。お父様、援軍に参りました。
ล่วงเลยล่วงเลย
にこもれば攻撃を受ける。ここは打って出るべし。
ประตูยังไม่เปิดให้เรานะครับเรา มี object ใหม่ขึ้นมาแล้วไปประตูด้านล่าง เมื่อกี้ผมลองไปหา control ดูนะครับคือแบบ ไม่มีปุ่มวิ่ง สงสัยถ้าเกิดอยากวิ่งเร็วเราต้องไอ้นี่เอา อัปเกรด skill ให้ตัวละครนะครับแล้วจะวิ่งเร็วขึ้นเอง
母上、無茶をしないでください。
เวลาที่ตัวละครใกล้ตายนะมันจะมีสัญลักษณ์ขึ้นมาบนหัวเนี่ยก็สามารถกดปิดฉากได้ด้วย เป็นท่างามขาพิฆาตนั่นเอง
撤退する。戦わん。
ปัง ตายไปซะ ตายคู่ไปซะ อ๋อ ได้อ่านมามาด้วยนะครับ เมื่อกี้เหมือนจะได้เห็นเก็บอ่านมามาแวบๆ ให้ไปจัดการแล้วนะครับ พันธมิตร ด้านบนนั่นไม่มีคนไปเลยอะ แย่แล้ว เลดี้อยู่ไหน เลดี้ฮายาวากะ นี่ไงเจอเลดี้แล้ว หุยน่ารักอ่ะ ไม่อยากทำร้ายผู้หญิง ไม่อยากทำร้ายผู้หญิงเลย ไม่มีทางเลือกนะครับ อัดเข้าไป อย่าไปยั้ง กระทืบไปจมกอง
無茶をしないでください。
ไม่โดนเลยนะครับ เปิดหมดว่าข้างอัดดีกว่า โอเคนะครับ เลดี้ล่วงแล้ว ไวมากเลย เพราะเปิดเล็กโหมดนี่เอง เหลืออีกจุดหนึ่งนะครับ ไปทางไหนเร็วกันเนี่ย ทางนี้ละกัน ลูกศรชี้บอกว่าให้วิ่งตัดไปทางนี้เลยนะครับ ฉันจะเชื่อเธอนะ เนวิเกเตอร์ พาไปผิดแล้วกันมาเถอะ อ๋อ นี่เราเข้ามาในปราสาทแล้วนะ เมื่อกี้ไม่สังเกตเห็นรอบๆเลย อย่างน้อยด่านนี้เราก็วิ่งอยู่ในปราสาทนะครับ ไม่ใช่เป็นวิวเดิมๆ
母上、
ยังไม่เห็นเหมือนสวยตอนที่เราดูก่อนตัดเข้า
無茶をしないでください。
โหมดต่อสู้เลยเนาะ อ๋อ เจ๊ใครนะครับ เจ๊นี่เป็นใครกัน ชื่อว่าใครนะครับ ไม่ใช่ถามว่าเป็นใคร กระทืบเจ๊กันดีกว่า ว้าไข่ร่วงแล้ว ได้อาวุธมาเพิ่มนะครับ ตอนนี้เป็นคนนิสัยดีมากนะครับ เตะไปขอโทษไป ปัดโอ้
安心しておくか。
ไม่รู้ว่าประตูด้านไหนจะเปิดก่อนกันนะครับ
武田の赤備えを継いだという若武者か。残念だが、赤は雪村の方が似合っている。
เตรียมตัวไว้ให้พร้อม ซานาดะมาแล้วครับ
そんな挑発など無用。泥道、
อยู่ตรงไหนก็ไม่รู้
真田の長男は討たねばならない。
ว่าไง ให้ไปทำลายธงนะครับ เขาบอกว่าเวลาที่เราโดนเตะแล้วลอยอยู่ในกลางอากาศเนี่ยให้กดป้องกันแล้วมันจะ ตีลังกากลับหลัง
俺を重点的に狙うつもりか。
เวลาโดนอัดลอยอะครับ
部隊手間も省ける。
กด ป้องกันก็จะ
武士の情けをもって
ปุ๊บตีลังกาลงมาเลย
救援いた
ไปเล่นนาโอมาสะซะหน่อยนะครับเดี๋ยวน้อยใจ
水産。
新入り、
คนละอารมณ์กับตอนเล่น
自分の傷と味方の被害をまた増やしたか。
ตัว นาโอจังเลยนะครับ นี่ไงซานาดะ
味方は勝手に油断して敗走しただけです。
เปิดท่าไม่ตายใส่ซะหน่อยก่อน
いい加減、
เคลียร์ทาง
新入りはやめてください。
เดี๋ยวไปฆ่ามนุษย์ธงกันนะครับ
基地へようこそ。
มนุษย์ธงนี่โอ้โหเราตีไม่ลดเลยอะ
坊やはここでねんねしよう。
เฮียแกไม่ใช่ย่อยนะ บ้าคลั่ง
ついてこれるか。
เล็งธงเป็นหลักครับ โอเค ธงร่วงไปแล้ว ให้จัดการ
ここは譲れない。
พวก
いざ前通る。
เนี่ยครับ โยชิคาวะหรืออะไรสักอย่างนั่นแหละอ่านไม่ทัน จัดการให้หมดซะเราไม่สนใจอยู่แล้ว เป็นหน้าที่ของเรา
最善を尽くしたまでだ。
真田の小僧の先に
อ่านมาตะลุมบอล
敵も慌ててやがる。この機に乗じて攻めるぜ。
บังอาจบังอาจบังอาจฟันไม่เลี้ยงนะครับ อย่ามาลุมกันแบบนี้ เอ้าล่วงไปแล้วเหรอครับ ยังเหลือซานาดะหนึ่งตัว
激戦か。望むところだ。
ซานาดะนี่หล่อเท่เลยครับ ไม่ใส่ชุดป้องกันมาด้วย
その名誉の傷一つ作るために、どれだけのものが傷ついたかわかるか。
นายดูถูกสงครามมากเกินไปแล้ว นาโอจังกำลังมีปัญหาหรือเปล่าไม่รู้นะครับ เดี๋ยวลองไป
戦果はありました。
สแวปไปตัวนาโอจังดูครับ
それにあなたは無傷じゃないですか。
ดูเหมือนจะเจอ
新府城と上杉本陣を攻めろ。
อะไรเนี่ย เป็นแม่ทัพเหรอ อ๋อ นี่ไงครับ ยาซาวะนะครับ ที่ให้เราไปจัดการ2คน ตอนนี้เหลืออีกคนหนึ่ง ล่วงแล้วครับ ยาซาวะอีก1คน ภารกิจให้วิ่งต่อไปนั่นเอง ตามเส้นทางไป
最善を尽くしたまでだ。
なんという強さよ。
โฮโจนะครับตรงนั้นจะเป็นจุด น่าจะเป็นจุดที่โฮโจอยู่
果てるわけには。
นี่ไงโฮโจ
救われたか。
เฮ้ตรงนี้มันมีธงหรือเปล่าเนี่ยทำไมดูพวกนี้มันคึกคืนอยู่ปกติ
やんぬるかな。
มีโฮโจ2คนเลยนะครับ
やんぬるかな。
ว้าว บาคัง
我が方にしてくれるわ。力添え感謝いたす。
เตะไม่ค่อยเข้าเลยนะครับถึกมากพวกนี้ โอ้จัดการไปได้ไม่เท่าไหร่
無茶をしないでください。
โอ้โอ้โอ้
果てるわけには。
โอ้หนักหนักหนัก โดนลุมเยอะอันนี้ต้องท่าไม่ตายเท่านั้นนะครับ
するのだ。
เพื่อเคลียร์ลูกน้องมันซะ ฆ่าเข้าไปคนแล้วโอ้โหเท้าเรืองแสงด้วยนะครับ
取るだぞ。
ได้บัฟมาเต็มเลย ลุยเข้ามาโอเค ดาหน้ากันเข้ามา
私が天下無双だなんて。
รองเท้าเรืองแสงอยู่เราไม่กลัวอะไรทั้งนั้น รอเลยนะครับตอนนี้ อ้าวเหลืออีก1จุดนะครับ พุ่งไปหาด้วยความเร็วแสงเลย รองเท้าเราสวย อยู่บนปราสาทนะครับ นี่ไง น่าจะเป็น
貴様ら程度では
บอสใหญ่นะครับก็ไม่ใช่บอส
俺に傷一つ残せない。
เพราะว่าดูจาก นะ
手出してくんなら
ไม่มีคำว่าบอสบนหัว
獅子が牙向くぜ。
แล้วตอนนี้เรา จะตายแล้วนะครับ เพื่อนเราหายไปไหนหมดนี่
これ果てるわけには。
บ้าคลั่ง
母上、無茶をしないでください。
เอาอัดด้วยท่าไม้ตายนะครับ อ้อใช้ท่าไม้ตายตอนบ้าคลั่งก็เป็นอีกท่าหนึ่งนะครับเพิ่งรู้เนี่ยอ๋อ เท่เลย โอเคด้านนี้ฝั่งทางนี้เรียบร้อยแล้ว
仕方ねえ。
ฝั่งลูกพี่นาโอะเป็นไงบ้างเนี่ย
独りよがりの戦は座機すべきものなり。
ท่านนาโอะมาสะเป็นไงบ้างฝั่งนู้น เดี๋ยวเราจะ สแวะไปฝั่งนู้นบ้างดีกว่า โอ้เจอศึกหนักเหมือนกันนะเนี่ย
父上、しんがりはお任せください。
เดี๋ยวลองใช้ท่าไม้ตายตอนเปิดโหมดบ้าคลั่งบ้างดีกว่า
雪村なら背を預けても安心よ。全軍撤
อันนี้ อ้าว เอาแล้ว ยามูระ เกิดอะไรขึ้นเนี่ย
最善を尽くしたまでだ。
ดูเหมือนเมื่อกี้จะมีใครแพ้ไปคนหนึ่งนะครับ เราต้องไปทำหน้าที่นะ ซานาดะอยู่ไหน อยู่ไหนอยู่ตรงนี้แหละ บอสใหญ่แล้วนะครับ ตัวนี้
この槍にて貫かん。
เปิดได้หมดใส่บอสดีกว่า อ๋อ ควันเป็นไฟนะครับ เราเปลี่ยนอาวุธมา มีควันเป็นไฟด้วย
ついてこれるか。
เดี๋ยวปิดฉากด้วยท่าไม่ตายนะครับ อ้าวผิดทาง เย่แล้ว โอ้โห โดนอะไรบ้างไหมเนี่ย
ぬるかな。
อ๋อ โดนด้วยเหรอครับ โอ้ ไม่น่าเชื่อนะครับว่าเตะไปผิดทางก็จะตายได้
勝ちはしたが不快だ。
ยืนหล่อๆซะหน่อยปิดฉาก
あの人には一言物申さないと。
あわわ、直政がまた不穏なことを。
ลูกพี่คนนี้เป็นใครกัน ยืนข้างๆหน่อยถ่ายรูปแชะๆ รู้สึกว่าเราจะผ่านภารกิจย่อยมาเยอะเหมือนกันนะครับ แต่สามัญที่ล็อกอยู่นะครับ ซึ่งไม่รู้ว่ามันคืออะไรนั่นเอง น่าจะเป็นของ เรียก ต้องใช้ผู้ช่วยตัวอื่นมาเล่นนะครับ โอเค ก็ จบเป็นที่เรียบร้อยนะครับ สำหรับภารกิจในด่านนี้ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าวันนี้ สวัสดีครับ